ไอ้จ้อยจับผ้าเข่าก็ได้ จับผ้าเข่านี่ก็ได้ ว่าตามพระอาจารย์เนี่ย นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
สุทินัง
สุทินัง
วะตะเมธานัง
วะตเมธานัง
ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธัง
ปริสุทธัง
อาสาวะ
อาสาวะ
พยาวหัง
พยาวหัง
โหตุ
โหตุ
อิมานิ
อิมานิ
มยังพันเต
มยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวรานิ
สะปะริวารานิ
ศีลวันตัสสะ
สีลวันตัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยา
สาธุโนพันเต สีลวันโต
สีลวันโต
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยา
สะปะริวรานิ
สะปะริวรา
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหา
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งจตุปัจจัย กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่ท่านผู้ทรงศีล ขอท่านผู้ทรงศีลโปรดจงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งจตุปัจจัย กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และเพื่ออุทิศ ไปให้แก่ ดวงวิญญาณ บรรพบุรุษ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน เจ้ากรรมนายเวร
กรรมนายเวร
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบารมีปู่ใหญ่
บารมีปู่ใหญ่
ปู่ชัยแก้ว
ชัยแก้ว
ปู่ฤาษีสุกา
ปู่ฤาษีสุ
ปู่ขาว
ขาว
พร้อมทั้งญาณบารมี
ทั้งญาณบารมี
ขององค์พ่อปู่นาคา
พ่อปู่นา
แม่ย่านาคี
แม่ย่านาคี
และสายญาณบารมี
และสายญาณบารมี
ขององค์แม่ย่าบัวทอง
องค์แม่ย่า บัวทอง
และเทพภูมิเทวดา
และเทพภูมิเทวดา
ทุกจิตทุกญาณ
ทุกจิตทุกญาณ
ทุกร่างกาย
ทุกร่างกาย
ทุกสังขาร
ทุกสังขาร
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
วัดวาอาราม
วัดวาอาราม
ณสถานที่แห่งนี
ณสถานที่แห่งนี้
้ ขอท่านจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ
ขอท่านจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ
และช่วยนำข่าวสารนี
และช่วยนำข่าวสารนี้
้ ไปบอกกล่าวแก่ดวงวิญญาณ
ไปบอกกล่าว แก่ดวงวิญญาณ
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าบ้านเจ้าเรือน
เจ้าบ้านเจ้าเรือน
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ได้รับทราบ
ให้ได้รับทราบ
เมื่อรับทราบแล้ว
เมื่อรับทราบแล้ว
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงมาร่วมอนุโมทนาบุญ
จงมาร่วมอนุโมทนาบุญ
เมื่อร่วมอนุโมทนาบุญแล้ว
เมื่อร่วมอนุโมทนาบุญแล้ว
หากท่านทั้งหลาย
หากท่านทั้งหลาย
ที่ยังตกทุกข์
ที่ยังตกทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
หากท่านทั้งหลาย
หากท่านทั้งหลาย
ที่มีสุขอยู่แล
ที่มีสุขอยู่แล้ว
้ว ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเท
ก็ขิอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด
ด และด้วยอานิสงส์
และด้วยอานิสงส์
แห่งการถวายจตุปัจจัยในครั้งนี
แห่ง้การถวายจตุปัจจัยในครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ตลอดจนวงศาคณาญาติ
ตลอดจนวงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณ
ผู้มีอุปการะคุณ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงพ้นจากความทุกข์ยาก
จงพ้นจากความทุกข์ยาก
ลำบากเข็ญใจ
ลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความเจ็บไข้อย่าได้ม
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ี ขอให้มีแต่ความสุขสวัสดี
ขอให้มีแต่ความสุขสวัสดี
โชคดีมีชัย
โชคดีมีชัย
เสนียดจันไร
เสนียดจัญไร
และอุปัทวะอันตรายทั้งหลาย
อุปัตวะพันตรายทั้งหลาย
จงเสื่อมสิ้นหายไป
จงเสื่อมสิ้นหายไป
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ปรารถนานึกคิดสิ่งใด
ปรารถนานึกคิดสิ่งใด
ที่เป็นไปโดยชอบ
ที่เป็นไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
จงพลันสำเร็จ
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 ด้วยเท
ด้วยเทอญ
ิด นิพพานัง
นิพพานัง
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
สัพเพเทวา
สัพเพเทวา
อนุโมทันตุ
อนุโมทันตุ
สัพเพเทวา
สัพเพเทวา
อนุโมทันตุ
อนุโมทันตุ
สัพเพเทวา
สัพเพเทวา
อนุโมทันตุ
อนุโมทันตุ
สาธุ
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 สา
สาธุ
สาธุ
อนุโมทาม
อนุโมิทามิ
ไม่ถวายปัจจัย
นี่เดี๋ยวเราบ่ได้ใส่ซอง
ไปเลยค่ะยกเลยค่ะ
นะอธิษฐานส่งบุญพร้อมกันก่อนเนาะ อนิจจาวัฏสังขารา อุปัทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุจันติ เตสังโวปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจะมริสุจะมริสเร ตาเทวาหังมริสามิ นัตถิเมเอทะสังสโย มีนำปูมียาขอให้เปิดทางให้เป็นเด้อสาธุให้กลับมาเป็น200 ล้านเป็นอย่างน้อยนะ เพราะว่าที่ได้สร้างบุญต่อไปเรื่อยๆนะให้เป็นบุญต่อบุญเป็นบารมีต่อบารมี ให้เกิดเป็นความมั่งคั่งมั่งมีและมั่นคง ต่อบริษัท VR ที่บอสเพิ่นได้ดูแลอยู่พร้อมทั้งบริวารผู้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างทุกผู้ทุกคนสาธุ
สาธุ
เอา อธิษฐานแล้วเด้ อย่าสั่นเด้
บอกว่าจังหวัดว่าหมดเลย
สำเร็จแล้วจังสิ แสนหนึ่ง
เป็นตารีบมาอยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องทำคลิปมานะ
ฮะอันนี้เทียนอะไรนะอาจารย์ ไปเฮ็ดงานมาบ่เคยจ่ายเงินพ่อใหญ่จอยจักเทื่อ มีแต่เมียมาเอายามใดก็มีแต่เมียละมาเอาบาดนี้ให้รับเองเบิ่งกันนะบาดนี้นะต่างกันบ่ความรู้สึกรับเองกับเมียเรา
ต่างครับ
มันต่างกันอยู่เด้เนาะเมียเรามันเป็นอีกอย่างหนึ่งเด้เนาะมันบ่เคยได้จับเงินเทวดากับมือเด้อันนี้เงินแม่ยามันกับมือเด้นี่ นะ มันก็จะอย่างนี้แหละซื่อๆ แต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าความซื่อของเพื่อนเวลาปั้นออกมาจะเป็นแบบจิตรกรรมแบบที่สวยงาม
สวยครับสวย
นะ เอาทั้งองค์เล็กทั้งองค์ใหญ่เอามาให้ครบ
เดี๋ยว
เอามาสองกล่องก็ได้
มีแต่องค์ใหญ่เจ้าค่ะ
ฮะ
จากตู้ท่านนี้เจ้าค่ะจะมีองค์น้อยนะ มีองค์ใหญ่สององค์ มีแต่องค์ใหญ่
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์ฉันเช้าก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยไปนั่งคุยที่
มีจะปรึกษาหลายเรื่อง
อ๋อ
ที่ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยว
ได้ได้เดี๋ยวพระอาจารย์
ค่ะ
ผมไปรอข้างนอก
จะให้เขาเอามาเตรียมไว้ เพราะว่ามันเป็นมวลสารของแม่ย่าเพื่อนในการเอามาทำ
มีอีกหลายอย่างที่จะเรียนปรึกษากับพระอาจารย์ครับ
โอเคได้
เพราะว่าองค์ใหญ่นี่น่าจะ
แล้วกินข้าวเหรอไม่กินข้าวก้นบาตรด้วยกันก่อนหรอ
ทานมาเรียบร้อยแล้วครับ
เราทานมาเรียบร้อย
ครับ
งั้นก็สามารถที่จะเดินชมสถานที่ที่จะสร้างมันเป็นแบบไหนหรือจะไปดูได้หลายที่ก็ได้
ครับ
เพราะวัดยังไม่เคยมาดูตอนกลางวัน
ครับ
นะงั้นรับพรก่อนเนาะ ยะถาวาริวหาปูราปะริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา ติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาหนาเสเลสเนจังบุตธัมปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนตยา